เอาผักใส่สิลูก ตำส้มตำเอาผักใส่ก่อน เอาผักใส่ก่อน เอาผักใส่ เอาใส่ ใส่ค่ะ ใส่ ผักใส่ ตำ ตำเลย อ้าว ดูนะคะ โอ้โห แม่ครัวตำนะคะ อือหือ ตำเก่งมาก โอ้โห โอ้ โอ้ ตำเข้า เดี๋ยวแม่ดูสิ โอ้โห
ข้าว
เออ ตำเข้า ตำเข้า เก่งจังเลย ช้อนคนดิ โอ้โห อร่อยไหม โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้ โอ้ ตำเข้า ตำเข้า โอ้โห ตำเข้า ตำเข้า อือหือ โอ้โห อร่อยไหมคะ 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 อร่อยไหม